คำนวณผลบอลกับทีเด็ดโป้งเดียวประจำวันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคม ปี 67 3 คู่เป็นศึกจากนอร์เวย์และสวีเดนลีกไปเริ่มกันที่คู่แรกโมเปิดบ้านเจอ KFUMออสโลคู่นี้คิกออฟตี 1:15 เจ้าบ้านโมอยู่อันดับ 3 ในตารางของลีกนอร์เวย์แข่ง 15 ชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ไป 3 ทำได้ 28 แต้มส่วนทางด้านออสโลอยู่อันดับ 8 แข่งไป 14 ชนะ 4 เสมอ 6 แพ้ไป 4 ทำได้ 18 แต้มมีคะแนนห่างกันถึง 10 แต้มผลงานในบ้านของโมในเกมลีก 8 นัดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้แค่ 2 ส่วนทางด้านผลงานเกมเยือนของออสโล 7 เกมที่ผ่านมาชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ไปแค่เกมเดียว Head to Head คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดปี 2017 โมบุกไปชนะออสโลได้ถึงที่1-2 ในบอลถ้วย ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโมชนะ 3 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครเกมล่าสุดบุกไปเสมอกับเฟรดริกสตัดไป 0-0 ส่วนออสโล 5 เกมหลังชนะแค่ 1 เสมอ 1 แพ้ไปถึง 3 เกมล่าสุดสามารถเก็บชัยจากทอมโซโดยการบุกไปชนะ2-1 ตัวหลักของโมวันนี้เฟรดริกกลูบาเซนและเวตอนเบลิซาส่วนทางด้านออสโลมีตัวความหวังอย่างโมบูดูนีจีและโยฮันเนสนูเยสโป่งเดียวมองว่าโมกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีและเป็นทีมใหญ่ที่เก๋าประสบการณ์ในลีกสูงสุดส่วนทางด้านออสโลถึงแม้ว่าจะฟอร์มดีในการเล่นเป็นทีมเยือน 7 เกมชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ไปแค่เกมเดียวแต่วันนี้พวกเขาเจอของจริงแน่นอนเพราะโมกำลังมีโมเมนตัมที่ดีแถมผลงานในบ้านก็เก็บชัยได้อย่างต่อเนื่อง 2 เกมหลังสุดชนะทั้งออสเกแลนด์ 2-0 และชนะลิวสตอม 3-0 โป่งเดียวคำนวณว่าโมจะเปิดบ้านชนะได้ 2-0 นะทุกคนคู่ที่ 2 ไปกันที่ลีกนอร์เวย์ชาร์ปบอกเปิดบ้านเจอ SK บรานคู่นี้คิกออฟ 5 ทุ่มเจ้าบ้านบรานอยู่อันดับ 12 ในตารางแข่ง 14 ชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 8 ทำได้ 16 แต้มส่วน SK บรานเป็นรองจ่าฝูงแข่ง 16 ชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ไป 3 ทำได้ 29 แต้มเกมในบ้านเฉพาะเกมลีกของชาร์ปบอกเล่นไป 7 นัดชนะ 2 แพ้ 5 ส่วนทางด้าน SK บรานเล่นเกมเยือน 7 นัดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ไปแค่เกมเดียว Head to Head เกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันบรานเปิดบ้านเฉือนชาร์ปบอกได้ 1-0 ในปี 2023 ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของชาร์ปบอกชนะ 2 แพ้ไปถึง 3 เกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะโรเซนบอกได้ 4-1 ส่วนทางด้านบรานผู้มาเยือน 5 เกมหลังสุดผลงานไม่ค่อยดีชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 โดยที่เกมล่าสุดเล่นในบ้านเสมอกับฮาวเกซุนไป 1-1 ตัวหลักของชาร์ปบอกวันนี้เฮนริกไมสเตอร์ส่วนทางด้านบรานน่าจะฝากความหวังไว้กับบรัดฟินเน่ศูนย์หน้าตัวเป้าของทีมโป่งเดียวมองว่าบรานถึงแม้จะมีฟอร์มที่ดีกว่าแต่ทว่าภาพรวมณตอนนี้ 3 เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 1 ซึ่งกลับกันชาร์ปบอก 2 เกมหลังสุดเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องเรียกได้ว่าโมเมนตัมและความมั่นใจน่าจะมาแต่ถ้าดูจริงๆสถิติภาพรวมของชาร์ปบอกเมื่อเล่นในบ้าน 5 เกมหลังสุดไม่น่าไว้ใจเลยแพ้ไป 4 แล้วก็ชนะไป 1 ส่วนบรานพวกเขาน่าจะเรียกโมเมนตัมและฟอร์มกลับมาได้เพราะหลังจากที่พลาดไป 3 เกมเชื่อว่าเกมนี้น่าจะมีการปรับแก้โป้งเดียวคำนวณว่าบรานจะบุกชนะ 2-1 นะทุกคน คู่สุดท้ายเป็นลีกสวีเดนออลสเวนคานคันมาเปิดบ้านเจอเยอร์การ์เด้นคิกออฟ2ทุ่ม ปัจจุบันเจ้าบ้านคันมาอยู่อันดับ 14 แข่ง 14 ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ไป 9 ทำได้ 13 แต้ม ส่วนเยอร์การ์เด้นรั้งอันดับ 2 ของตารางแข่ง 14 ชนะ 10 เสมอ 1 แพ้ไป 3 ทำได้ 31 แต้ม เกมลีกในบ้านของคันมาเล่นไป 7 เกม ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไป 5 ส่วนเยอร์การ์เด้นเกมลีกเล่นเกมเยือนไป 6 นัด ชนะ 5 แพ้ไป 1 ถือว่าฟอร์มเดือดเลยทีเดียว เกมล่าสุดที่คู่นี้ดวลกันเป็นคัลมาเปิดบ้านชนะเยอร์การ์เด้นได้2-1 ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของคัลมาชนะ 3 แพ้ไป 2 เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้บอลมาปอสคานาไป 1-0 ส่วนเยอร์การ์เด้น 5 นัดหลังชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะวานาโมไป 1-0 ตัวหลักคันมาวันนี้โยนาธานริงน่าจะรับหน้าที่เป็นตัวความหวังส่วนเยอร์การ์เด้นมีตัวหลักอย่างเดนิสฮุมเมดยืนเป็นหน้าเป้าให้กับทีมโป้งเดียวมองว่าเยอร์การ์เด้นกำลังอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงแต่ถ้าดูฟอร์มในช่วงหลังของคัลมา 5 เกมพวกเขาก็แพ้น้อยเช่นเดียวกันอีกทั้งสถิติเกมล่าสุดก็ยังเป็นคันมาที่สามารถรับมือและก็เอาชนะเยอร์การ์เด้นในบ้านตัวเองได้ 2-1 แต่จากความผิดพลาดของเยอร์การ์เด้นในนัดที่แล้วเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาน่าจะปรับแก้และก็มีวิธีน่าจะบุกเอาชนะคัลมาที่ฟอร์มแกว่งได้โป้งเดียวคำนวณว่าเยอร์การ์เด้นจะบุกชนะ 1-0 นะทุกคนแล้วสามารถสอบถามข้อมูลคู่อื่นเพิ่มเติมได้อีกทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์หน้าช่อง TikTok ส่วน YouTube ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์นะทุกคน